ดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นทุกคนจะพลาดคลิปใหม่ๆจากผมแน่นอน นี่เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีครับผม BikMCTH นะครับ และวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนะแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนยาน Uss Enterprise นั่นเองนะครับผมนะก็ ชื่อนี้นะครับไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแต่ว่าเป็นยานสำรวจจากในเรื่อง Star Trek นั่นเองนะครับผมนะก็คือยาน uss enterprise นั่นเองนะครับ นี่ชื่ออยู่ข้างหน้านะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเลยนะครับนะ นี่ Enterprise ของจริงนะครับไม่ใช่ Enterprise ของปลอมนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนะครับ นี่ Enterprise นั่นเองนะเป็นยานสำรวจ ในอวกาศจากในเรื่อง Star Trek นะครับ ถือว่าเป็นยานที่สวยดีนะครับผมยานขวัญใจของทุกคนนะครับในเรื่อง Star Trek เนาะ ก็ แน่นอนนะครับเปิดตัว Enterprise ไปขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วว่ายานจิ๋วก็ต้องเป็น Enterprise แน่นอนนะครับ นะก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่ายาน Enterprise จิ๋วที่ผมกำลังจะสร้างต่อไปนี้หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพียงแค่นี้คุณจะไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผม สร้างเสร็จแล้วนะครับผม นี่ยาน USS Enterprise นั่นเองนะครับจาก Star Trek นะครับผมนะ มันคือยานขวัญใจของทุกคนนะครับแล้วเป็นยานที่เท่มากและสวยงามด้วยนะครับ ยานมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะไปเทียบสเกลกันแล้วนะครับว่าระหว่างยาน Enterprise จิ๋วของผมกับยาน Enterprise ยักษ์ใหญ่ขนาดมันจะต่างกันแค่ไหนกันเชียวนะครับ นี่คือตัวผม และนี่คือยาน Enterprise จิ๋ว ส่วนอันนี้ก็คือยาน Enterprise โคตรใหญ่ ใหญ่บึ้มเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับยาน Enterprise จิ๋วนะครับอ๋อขนาดนี้คนละไซส์กันเลยทีเดียวนะครับชอบลำเล็กหรือลำใหญ่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้จะมีคลิปสร้างยานจิ๋วเรือจิ๋วเพิ่มเข้ามาอีกแน่นอนนะครับไว้ติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยานหรือเรืออะไรนะครับผมที่จะมาเป็นสไตล์จิ๋วๆเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็คอยติดตามดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ